กับพลอยเพทายกล่องนี้ก็เป็นพลอยเพทายกลมไข่ สีขาวนะครับ สีขาวก็ ทำเครื่องประดับก็ทำอะไรก็สวยนะครับสีขาวๆเขาก็นิยมกันนะเป็นพลอยเพทายจันทร์ เป็นพลอยเพทายเก่านะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเซอร์คอน พลอยเพทายนี้ก็เนื้อใสแวววาวใกล้เคียงเพชรครับถ้าที่เปรียบเพชรหรือก้นเพชรนะครับ ก็ส่วนใหญ่ทั่วไปแล้วพลอยพวกนี้จะไม่ค่อยมีนะครับต้องมีคนเก็บเอาไว้ ส่วนใหญ่ตอนนี้จะนำเข้าเป็นพลอยต่างประเทศพลอยอาร์ตพลอยแดง พลอยต่างๆเนื้อแท้นี่ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะน้อยแล้วครับไม่ว่าจะชนิดไหนสีไหนนะครับ ก็ความต้องการของตลาดโลกก็สูงนะครับหลายประเทศประเทศจีนประเทศ อินเดียต้องการพลอยและวัตถุดิบเยอะ ตอนนี้ก็มี ราคาและความสนใจเป็น พลอยนิยมกันนะพลอยเขานิยมกัน สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจนาเชย จังหวัดจันทบุรีครับหรือจะนำไปขายก็ได้นะครับถ้าท่านต้องการทำธุรกิจพลอยก็คุยกันได้ครับ